ส่วนผู้เสียชีวิต1รายที่เมื่อวานนี้แถลงออกมาเนี่ยเป็นพนักงานขับรถขสมก.สาย 140 เจ้าตัวเป็นผู้หญิงอายุ 52 ปีนะครับ มีโรคความดันโลหิตสูงและหัวใจโตร่วมด้วยทีนี้พอไปตรวจสอบไทม์ไลน์เนี่ยพบประวัติว่ามีการดื่มสังสรรค์กันครับคุณผู้ชม คือผู้หญิงคนนี้อายุ 52 ปีเป็นคนขับนะฮะไปสังสรรค์กับเพื่อนการสังสรรค์เนี่ย สังสรรค์กันในวงทั้งหมด ตอนแรกข้อมูลว่า 8 แต่ว่าล่าสุดเนี่ยพอตรวจสอบกลายเป็นว่าสังสรรค์กัน 9 คนผลออกมาแล้วว่า 7 คนในกลุ่มสังสรรค์นี้ติดเชื้อโควิด -19 หลังจากที่ไปสังสรรค์ดื่มกินกันแล้วเจ้าตัวก็มาขับรถต่อ คุณผู้ชมฮะข้อมูลล่าสุดเนี่ยจากวงสังสรรค์ปรากฏว่าหนึ่งในวงสังสรรค์นั้น ได้ไปมีส่วนในการไปสังสรรค์ย่านทองหล่อครับเป็นเชื้อที่มาจากทองหล่อไปดื่มกินทองหล่อเสร็จก็มาร่วมวงสังสรรค์กับกลุ่มนี้ซึ่งมีผู้หญิงคนนี้ซึ่งเป็นคนขับรถอยู่ด้วยก็เลยทำให้เกิดการติดเชื้อกันขึ้นทีนี้เมื่อวานนี้ตอนแถลงเนี่ยผู้ทรงคุณวุฒิกรมควบคุมโรคคุณหมออนุพงศ์สุจริยากุลก็บอกว่าโอเคกลุ่มแรกติด7คนแล้วแต่กลุ่มเสี่ยงต่อไปก็คือที่ไปขับรถเนี่ยพนักงานขับรถคนใกล้ชิดทั้งหมดได้มีการควบคุมและไปตรวจเชื้อแล้ว9คนไม่มีใครติดโควิด -19 คำถามก็คือแล้วผู้ใช้บริการเรามีความเสี่ยงขนาดไหนเมื่อวานนี้คุณหมออนุพงศ์บอกว่าเนื่องจากพอไปซักประวัติไม่มีข้อมูลว่าคนขับรถเมล์ท่านนี้เนี่ยช่วงที่ไปขับตอนป่วยเนี่ยใส่หน้ากากอนามัยหรือไม่ถ้าใส่หน้ากากความเสี่ยงก็ต่ำลงแต่ทั้งนี้ทั้งนั้นก็ถือว่าเป็นกลุ่มเสี่ยงต่ำในฐานะที่เป็นคนที่ใช้บริการนะฮะเป็นกลุ่มเสี่ยงต่ำยิ่งถ้าคาดหน้ากากอนามัยก็จะยิ่งความเสี่ยงต่ำลงไปอีกแต่ก็ขอให้ดูตัวเองถ้าใครที่ขึ้นรถเมล์สาย 140 ในช่วงเวลาที่เปิดเผยไทม์ไลน์ออกมา และประเด็นก็ยังอยู่ที่ว่าแล้วทำไมขสมก.ถึงบอกช้ารอจนเขาเสียชีวิตแล้วไทม์ไลน์ถึงเพิ่งออกแล้วย้อนไปเป็นเดือนเลย คุณสุรชัยเอี่ยมวชิระสกุลผู้อำนวยการขสมก.ออกหนังสือชี้แจงอีกครั้งบอกว่าไม่มีเจตนาและไม่มีเหตุผลที่จะปกปิด เรื่องนี้ถือเป็นเรื่องใหม่แล้วเกิดขึ้นเป็นครั้งแรกขสมก.ยอมรับว่ามีความเข้าใจคลาดเคลื่อนเกี่ยวกับขั้นตอนการปฏิบัติ แจ้งข้อมูลแก่ประชาชนและสื่อมวลชนล่าช้าต้องขออภัยกับเหตุการณ์ที่เกิดขึ้นด้วยแต่ในเบื้องต้นก็ได้มีการพักงานบุคคลที่เกี่ยวข้องไปแล้วทั้งหมดแล้วก็ทำความสะอาดรถสาย 140 รวมไปถึงทำความสะอาดตัวอู่ซ่อมรถแล้วก็อู่เก็บรถด้วยทั้งหมดแล้วไทม์ไลน์เนี่ยก็จะให้เห็นหน้าจอนี่แหละฮะซึ่งก็ย้อนไปไกลพอสมควรตั้งแต่ 23 ครับที่ลาป่วยแต่ 26 กับ วันที่ 27 เนี่ยก็กลับมาวันที่ 24 กับ 25 ก็กลับมาทำงานอีกครั้งแล้ววันที่ 27 กับวันที่ 1 ก็กลับมาทำงานเช่นกัน จนกระทั่งเสียชีวิตวันที่ 12 เมษายนนะครับ
ค่ะ